ดวงรายวันของคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ ประจำวันที่ 2 ตุลาคม 2566 นะคะสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์วันนี้ คนที่เกิดวันเสาร์วันนี้ระวังในเรื่องของอารมณ์คำพูดและการตัดสินใจนิดนึงนะคะหงุดหงิดง่ายนะคะหงุดหงิดง่ายนะคะ อารมณ์ร้อนนะคะในช่วงนี้นะคะ รายจ่ายค่อนข้างเยอะระวังปัญหาสุขภาพนะคะ ระวังปัญหาเกี่ยวกับกรดไหลย้อนหรือกระเพาะอาหารนะคะ ช่วงนี้ระวังปัญหาเกี่ยวกับเอกสารการเงินหรือคดีความหลายๆคน ระวังมีปัญหาเกี่ยวกับบ้านนะคะ ทรัพย์สินหรือที่ดิน ระวังปัญหาเกี่ยวกับเอกสารการเงินนะคะ ใครซื้อบ้านใครมีปัญหาเรื่องเอกสารเกี่ยวกับบ้านนะคะ ระวังนิดนึงจะทำให้คุณหงุดหงิดไม่สบายใจนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้พยายามทำบุญเสริมดวงนะคะ ปล่อยปลาหน้าเขียงนะคะ นิดนึงนะคะ อย่าตัดสินใจอะไรด้วยอารมณ์นะคะ ช่วงนี้พยายามใจเย็นๆนิดนึงนะคะ ใครที่จะไปติดต่อสถานที่ราชการสถาบันการเงินนะคะ มีโอกาสที่จะมีปัญหาเกิดขึ้นเกี่ยวกับเอกสาร เอกสารไม่ครบ เอกสารมีปัญหานะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้เลขที่บ้านนะคะ และเลขท้ายบัตรประชาชนให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณวันนี้คือสีแดง สีเหลือง สีส้มให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ 819 และ 319 ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ